สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ madam Noi Sri ผ้ามา สำรวจ <coughs> ล่าเห็ดค่ะ แถวนี้ป่างามๆพี่น้อง ปีนี้เห็ดบ่หลายเท่าที่ควรค่ะ ลงไปหันเห็นวิบวิบวับวับนั่นก็เป็นทะเลสาบค่ะพี่น้อง ทะเลสาบด้านล่างค่ะ ปีกายนี่ เห็นมาเก็บเอาเห็ดเหลืองอยู่นี่เด้อพี่น้อง นี่อยู่ห่มอันนี้ ปีนี้มาบ่มีเนาะค่ะ ป่าก็เป็นแต่มีเห็ดอยู่ ฟืนหลายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งฟืนเขาเจ้า <coughs> อัน เขาเจ้าตัดลง ตัดแต่งกิ่งน่ะนะคะ อัน มือจับกล้องแต่ว่าตาสายหาเห็ดพี่น้อง เอา มาส้มปลาใหม่ค่ะ ส้มปลาใหม่ ปลาใหม่ที่ไรเห็ด มันบ่มีเห็ดพี่น้องข่อยมายืนสำรวจเบิ่งแล้วค่ะ ว่ามันบ่มีข่อยก็สิขึ้นไปเด้อค่ะบัด ปีนี้รู้สึกว่าเห็ดเผิ่งหวานน่ะสิออกหน่อยกว่าทุกปี หน่อยกว่าปีกายนี่พี่น้อง บ่มีค่ะ มาขึ้นไปน้ำกัน ปีนขึ้นแล้วค่ะ โอ๊ยโอ๊ย ลมพาดกิ่งใหม่ซะเนาะ เอ้า พ่อเห็ดอิหยังล่ะ เห็ดกอแดงพี่น้อง เห็ดกอแดง นี่ค่ะ โอ้ย หัวหลุดถิ่มซ้ำ เอาถิ่มละพี่น้อง ใส่ละกะตา ตะกร้าข่อยหน่วยนั่นเด้ ลงหมองใดล่ะข่อยบัดนี้ ลงตะกร้าอีกหน่วยหนึ่งแล้ว เห็นละเห็นละพี่น้อง มีแต่ดอกหญ้าที่ค่ะนี่ เห็ดบ่มีอีหลีพี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งว่า ได้กระตามาสองหน่วย พี่น้องเบิ่ง อันนี้สัมภาระน้ำดื่ม อันนี้เป็นเห็ดค่ะ อันดอกใหญ่ๆนั่นหมู่ถิ่มให้ มันดอกตุ้มๆก็หลายเด้อพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เอามาเดินกันต่อไปเนาะค่ะที่นี่ มาริโอนา มาริโอนา บอยอกสกาโก ข่อยบ่ฮู้จักทางสิขึ้นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ข่อยกำลังเอื้อนหาหมู่อยู่ มันหมอเก็บเห็ดบ่ มาพี่น้องปีนขึ้นน้ำกันล่มก็ล่มนี่ล่ะ มันบ่มื่นดอก โอ้ย เอา หกแค่ รกมากมาก รกมากมากเลย โอ้ย เห็ดอยู่ไสเห็ด เออ เห็ดบ่มีพี่น้อง เห็ดไม่มี มีแต่ปลา มาริออนนะ ยอกเฮยอกโก มาเบิ่งเห็ดพี่น้องเห็ด เห็ดอะไรกินบ่ได้ โอ้ย กระตาสองหน่วย ถือกระตามาบ่ได้เห็ด เอาพี่น้อง หลงป่าแล้วบัดนี้ Where are you? โอ้ย <laughs>